เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าเป็นเด็กที่ต้องมีความพัฒนาการ แล้วก็เด็กเหล่านี้ถ้าหลุดออกจากระบบปุ๊บเนี่ยโอกาสจะกลับกลับคืนมายาก รวมถึงการพัฒนาการต่างๆเนี่ยจริงแล้วถ้าเกิดมองไปอาจจะถึง เมื่อจริงแล้วมีคนพูดว่าจริงแล้วอาจจะไม่ใช่แค่เด็ก อายุหกขวบนะจะต้อง
ให้เกิดความยั่งยืนนะครับในการทำงาน โดยที่การทำงานใน เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้มีอยู่ ห้า ประการนะครับ ที่เราจะมีการร่วมมือกันคือ หนึ่ง ในการสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมการคัดกรองความยากจน และก็การสร้างระบบหลักประกันโอกาสทางการศึกษาขึ้นมานะครับ ให้เกิดขึ้นให้กับ
ผมกันหลายเท่าตัวนะฮะเพราะฉะนั้นโจทย์ที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ท่านรู้มากกว่าเรา มากมายเลยนะครับก็แต่ว่าที่เราพบกันแล้วก็มาพิธีลงนามความร่วมมือนี้ก็ อย่างที่ท่านผู้ว่าชัชชาติก็พูดไว้ชัดเจนนะเราเห็นตรงกัน เราจะพัฒนาเรื่องต่างๆให้ดีขึ้นในหัวใจก็
ไกรยศภัทราวาทผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาและท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ร่วมลงนามความร่วมมือเพื่อการดำเนินการ สำหรับพัฒนาหลักประกันความเสมอภาคทางการศึกษาสำหรับผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์พิการด้อยโอกาสและการพัฒนาคุณภาพครูสถานศึกษาระหว่างกรุงเทพมหานครและกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะ
นะครับ ขออนุญาตให้ทั้งสองท่านได้จดประกาศและมองท่านสื่อมวลชนนะครับเพื่อบันทึกภาพครับ
เป็นภาพความร่วมมือที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญทั้งสองท่านนะคะขยับไปด้านหลังอีกสักนิดนึงค่ะเพื่อให้ทางช่างภาพสื่อมวลชนของเราได้เก็บบันทึกภาพที่ท่านผู้ว่าได้บอกนะคะว่าวันนี้ถือว่าเป็นเหมือนหนึ่งในพันธสัญญาที่กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญกับการสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาไม่แพ้กับโครงสร้างพื้นฐานใดๆทั้งสิ้นค่ะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวร่วมมืออาจจะเป็นภาพของผู้ใหญ่นะคะขอเชิญเด็กๆค่ะ
น้องโอกาสและน้องแบ่งปันนะครับ
ใช่ค่ะได้ขึ้นถ่ายภาพร่วมกับผู้ใหญ่ที่ร่วมลงนามความร่วมมือในวันนี้ค่ะ
ครับผมน่าจะขึ้นไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวยืนข้างล่างก็ได้นะครับ
ตัวโตมากค่ะ
ใช่ครับผม นะครับนอกจากสี่ท่านบนเวทีนะครับวันนี้ยังมีท่านผู้บริหารนะครับได้มาร่วมในพิธีลงนามด้วยผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะครับท่านชวินศิรินาคนะครับรวมไปถึงท่านเลขานุการของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการสำนักการศึกษานะครับท่านชุติพรวงศ์พิพัฒน์นะครับได้ขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งครับ
ค่ะและในฝั่งของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะขอเรียนเชิญคุณพัฒนพงศ์สุขมดันค่ะผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะดรอุดมวงศ์ศิลป์นะคะผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษารวมทั้งคุณกนิษฐาคุณาวิสรุตค่ะรักษาการผู้อำนวยการสำนักพัฒนาหลักประกันความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะ
วันนี้เป็นที่น่ายินดีนะครับ ซึ่งผู้บริหารนะครับ ท่านผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับ ได้ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือเด็กนะครับ โดยเฉพาะกสศนะครับ ซึ่ง เหมือนที่ท่านประธานกรรมการบริหารได้กล่าวเลยนะครับ ให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาจริง ๆ นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งการศึกษาจะเป็นการพัฒนาที่เรียกว่าเป็นหัวใจของเมืองเลยด้วยซ้ำนะฮะอย่างที่ท่านผู้ว่าชัชชาติได้กล่าวนะครับ ซึ่งถ้าการศึกษาได้รับการพัฒนาก็เปรียบเสมือนเมืองได้รับการพัฒนาการพัฒนาเช่นเดียวกันครับ
จริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในวันนี้กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเองก็มีโอกาสได้ทำงานกับทางกรุงเทพมหานครมาแล้วในเรื่องของการลงพื้นที่สำรวจคัดกรองความยากจนของน้องๆเพื่อช่วยเหลือทั้งในสถานการณ์วิกฤตและวางแผนที่จะดูแลช่วยเหลือต่อไปในระยะยาวด้วยค่ะ
ครับ และต่อจากซึ่งหลังจากนี้นะครับ หลังจากการบันทึกลงนามข้อตกลงความร่วมมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการประกาศรายชื่อนะครับของ ผู้ผ่านการคัดกรองนะครับ แล้วก็จะมีการจัดสรรทุนสำหรับการศึกษาให้กับผู้ผ่านการคัดกรองนะครับ หกพัน กว่า หกพัน กว่ารายนะครับ
ค่ะนี่เป็นแค่ระยะเริ่มต้นค่ะหลังจากนี้ไปน่าจะทำงานได้ครบทั้งระบบมากขึ้นนอกจากตัวเด็กๆเองจะทั้งระบบของ สถานศึกษาและคุณครูด้วยค่ะ
ครับผมทราบว่าจะทำงานต่อเนื่องไปอีกสามปีนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่น่ายินดีมากนะครับ และก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านโดยเฉพาะกสศ.